เป็นแต่ น้ำหลายแต่บัวบัวอยู่ ประเทศพี่บ้านี่แดดดีๆก็บดแล้วได้พี่น้องนี่ บดแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พามาหักผักบุ้งอีกแล้วค่ะ มานะ หาเบิ้งหน่อไม้ฝรั่งอีก บ่มีค่ะ สงสัย มีซ้ำเฮาได้ละพี่น้องค่ะรอปีหน้าเบิ้งหรือรอ พ่อใหญ่เฟียเบิ้งเฮาจังไปหาเบิ้งอีกเนาะค่ะเนาะ บ่มีเฮาก็เตลิดมาหักผักบุ้งค่ะ เพราะว่า มันใกล้จะแก่หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ มันสิแก่หมดก่อนพี่น้องค่ะ เพราะว่ามางวดว่าหันก็แก่หลายแล้วค่ะ โอ้ยเจ๊แม่นยางยากเนาะ มาลุงตุงนิ่งนะ นอกกับบ่อวบปานใดดอกค่ะ แต่ก็ยังพอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ น้อย ก็ต้องเอาใบเอาสิหาเอาใบบ่แก่คักเนาะค่ะเนาะ จังสิ พอใบแก่หลายก็ บ่ดีต่อโรคกระเพาะเด้อค่ะเด้อ สารพิษสะสม วัชพืชทุกชนิดที่เฮา กินเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมี ทั้งคุณทั้งโทษเนาะค่ะเนาะ อันที่เบรกว่าแม่นเด็ก อยากฟังเสียงเจ้าของหักน้ำพี่น้องเอ้ย หักอยู่ก็ยัง ฟินอยู่ผู้เดียวดิเด้ ของไม่ดีก็ยังสิหอบออกไปใส่กระตา ไปทางพุ่นค่ะ หักแบบฟินๆเลยจ้าปกปกปกเลยเนาะค่ะ ยังบ่ทันแก่เลยค่ะเด้อ เขาเจ้ามาตัดถิ่มเมิดพี่น้องค่ะ แรกก็คิดว่าเขาเจ้าสิแพงเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกคิดว่าเขาเจ้าสิแพง ขึ้นค่ะเขาเจ้ามาตัดถิ่ม เสียดายบ่ มาบ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักเทียก็บ่กล้าเนาะค่ะเนาะ มาอีกมื้อลุนเขาเจ้าตัดถิ่มแล้วผักบุ้งของงามๆ มันละย่างยากบ่นี่เขาเจ้ามาตัด มันแห้ง นะคะ เอาปากน้ำก็ ลำนี้เป็นไดอ่อนอยู่บ่ อ่อนอยู่ค่ะ ลำนี้ยังอ่อน เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะแม่นเขาเจ้ามาตัดถิ่มก็กำลังขึ้นใหม่ก็มีค่ะแต่ก็บ่ได้นออวบนอแบบนอใหญ่คือแรกๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังมีให้เฮาเก็บค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิหาเลือกเอาเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งจุ่มนี่บัดนี้ ทางข้างล่างเขาเจ้าบ่ตัดพูนเขาเจ้าปล่อยให้มันขึ้นเลย แล้วนี่เขาเจ้าตัดออกเพราะว่ามันยุดมันออกมานอกโพด มันออกมาทางนอกหลายมันหกเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าอยากปลูกอยู่ดอกพี่น้องค่ะ เอาไปเอามาศึกษาเบิ่งแล้วมันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะมันบ่ใช่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า อันนี้ หากมันสิไปดูดเหียนดูดสารเฮาพี่น้องค่ะ หากสิไปดูดเหียนดูดสารเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันไม่น่าปลูกจ้า ยังอ่อนอยู่ค่ะ สิได้เก็บอีดอกหลายเที่ยอยู่ เดี๋ยวว่าสิไปอะนะ หาพี่สาวเพิ่นนั่นคนที่เฮาไปเก็บผักกูด สิผ่านไปทางพุ่นเดี๋ยวสิเก็บไปให้เพิ่นน้ำมือเดี๋ยวสิไปจังสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ๊ยอันนี้อยากแก้แล้ว จะกบบวบแล้ว มาหาเอาอ่อน เนี่ยมันจัง อ่อนสะใจเนาะค่ะเนาะ พูดกำลังหลายขึ้นหลายอยู่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นหลายอยู่ค่ะ ขึ้นหลายอยู่ เป็นแต่ น้ำหลายแต่บัวบัวอยู่ ประเทศพี่บ้านี่แดดดีๆก็บดแล้วได้พี่น้องนี่ บดแล้วเด้อค่ะ ปานมือวานนี่แหละแดดแดดยกก็ได้แล่นขึ้นรถ มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงเด้อ กันว่าสิตก ขึ้นจากมาเพิ่งได้ค่ะนอแดงๆเลย แดงๆเลยจ้ะ เพราะกันได้แก่แล้วค่ะพูนซุ้มหนึ่ง ซุ้มหนึ่งอ่อนๆนี่คุณ ฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ มันไหล มวนไหล นี่ อันนู้นหันมันเสียงคอยหักโอ้ยคอยเหยียบไม้เด้อคอยเหยียบต่อแห้งมันนี่แหละเต็มอยู่นี่ เหยียบต่อแห้งจ้ะ ต่อแห้งโพดโพแล้ว โอ้ตายขอโทษค่ะ มือค่ะพะตุ้ยนี่แหละ ประเภทดีๆเพอร์เฟกต์คือสิว่ามันคอยหรอกคือ ผู้อื่น เพิ่นก็เลยสิว่า ตายเฮ็ดมาเป็นปีแล้วก็ยัง ตำเจ้าของเปาะๆอยู่ ห่วย คนผู้เก่าเด้อพี่น้อง สิดีได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เป็นไงจมฮ้อนละ แต่หน่อสวยๆ ขึ้นใหม่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลจุ่มแดงๆใจวายอยู่ บอกพ่อใหญ่นะว่าไปตัดทางพู้นก่อนเด้อพ่อใหญ่ ค่อยเก็บหม่องนี้ก่อน ซั่นดอกว่า เดี๋ยวจั่งมาตัดหม่องนี้นำก้นข่อยเด้อเจ้า ซั่นดอก โอเค โอเค ว่าซั่นแล้วว่ะ นี่ค่ะ ยอดยังอ่อนๆ อยู่เลยค่ะเด้อ ยังอ่อนๆ อยู่จ้า ไอ โอ้ย อันนี้ก็บ่ทันได้แก่เนี่ย โอ้ยตาย ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขออภัยอีกค่ะ ยืนเตยเตยเว้ยทั้งนอก คุณเข้ามาบ่ได้ที่แพ้เด้นั่นน่ะ <laughs> แพ้ย่างผักบุ้ง คือกันแล้วกับคุณนายปลาร้าพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่กับแพ้ คัน คันหลาย สึกบ่ได้ เลาะนี่ เอา อวบน้ำหลาย เปาะเปาะเปาะอยู่ เฮากินลำมันเด้อค่ะเด้อ เฮาบ่ได้กินยอด บ่ได้กินอัน โอ้ แต่ไปบ่ได้ เฮากินลำมัน บ่ได้กินอะนะ ยอดกินใบมันค่ะ เรากินรำ หำ โอ้ย หำค่ะนะ โอ้ย ลำมันสิแซ่บพี่น้องค่ะ โอ้ถึงหลุดมือโอ้ย ยังก้มยาก ยังมาหลุด ปอกกล้องดับโอ้ยเนาะ ป่านนั้น หักผักบุ้งยอดที่สองโอ้ยป่านหักหน่อไม้ฝรั่ง อันที่สองกำลังหักเอา แล้วหันเอาเบื้องกล้องย้างวานจะของกดอัดแล้วดิ จักลักปิดตะเฮิง ก็ได้ฮอดนอที่สองตอนนั้น หักกันหน่อไม้ฝรั่งหั่นน่ะ นายตะของหลาย อับเมีย <laughs> โอ้ยกับปิ้นให้มันงามๆแน่ทิศ ปิ้นจังสิมันจังงาม โอ้ยเนาะ ปะค่ะพี่น้องค่ะสีฟ้าเมีย <laughs> สีฟ้าเมียแล้วค่ะได้เต็มตาแล้วค่ะ ไปไอทิศเมียเฮา จากไรเสียงพ่อใหญ่นี่ตัดหญ้า <laughs> มันเป็นอย่างที่พี่น้องค่ะ สิย่างมาเบิ่งกันนะ อันผักกระถินฝรั่งน้ำแต่ว่าหังอะนะ อันแก่แล้วว่ามันแก่ดอกเถาดอกโล้นหมดแล้วก็เลย บ่ได้เก็บค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเฮาก็ยังบ่เคยได้เคยกินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิบ่เก็บค่ะ ปะค่ะพี่น้องค่ะกล้องหลุดใส่อะนะปุ่น กล้องแตกที่อะนะ พี่น้องเพิ่นว่าอุ้ยอันสะท้อนแสงอันแสบตาและยายเป็นน้ำกล้องแตกเด้อค่ะเด้อโทรศัพท์แตก ก็เลยอะนะ เสียพ่อใหญ่สั่งให้ใหม่ เงินทั้งบ่มี หังมีแต่แนวเป็น ก็เลยอะนะสิได้ซื้อใหม่เพราะว่าเฮาใช้กล้องหน้าจังซี่มันอันสะท้อนแสงค่ะมันเบิ่งบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าใช้เป็นโทรศัพท์เอาก็สิบ่ได้เอามาเป็นท้ายคลิปหรอกค่ะ ปะค่ะสิพาเมียแล้วค่ะ อย่างน้ำทางกระเบิงตานี่บ่ได้อยู่กับหม่องกับหอยดอกค่ะ มาเมียกันค่ะผักบุ้งก็ได้เต็มตาพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ที่บอกว่าผักกระถินแต่อันนี้อ่อนอยู่ค่ะเฮาบ่เก็บพอมันอยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะ โรคภัยก็ยังต้องระวังอยู่ค่ะ อยู่ข้างทางก็เลยจะค่ายพี่น้องเบิ่งซื้อว่าตัวนี้ที่กินได้เนาะค่ะเนาะที่เป็นดอกเดียว ที่เป็นดอกเดียวบ่เป็นพวงย่อยลงมา ป้านี้บ่มีคู่เหมือนอีกป้าหนึ่งนั่นคอยไปเบิ่งนั่นคู่เหมือนหลายหลาย ป้านี้บ่มีคู่เหมือนเฮาสิกินหยังเฮาต้องศึกษาเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่อ่อนๆมัน ก็บ่หอมปานใดดอกค่ะก็กินธรรมดาคือผักนางอ่างหญ้านี่แหละนี่ ก็ยอดอ่อนๆก็เป็นแต่กินแซ่บอยู่ดอกค่ะเป็นแต่กินแซ่บอยู่ของแซ่บอยู่กับคนมักเนาะค่ะเนาะ หลายอยู่ค่ะแต่หางบ่เก็บพอมันอยู่ข้างทางข้างท้ายให้เบิ่งซื้อพี่น้องค่ะ ยอดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ